สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ และกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วสำหรับ Resident Evil RE Verse เกมครบรอบ 25 ปีของจักรวาล Resident Evil นั่นเองครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้เองนะครับ ก็ผมแนะนำเลยนะว่าให้ทุกคนลองเล่นมากๆเลยนะครับ คือถึงแม้ว่าเกมมันจะไม่ค่อยมีอะไร แต่เกมนี้มันสนุกอยู่นะครับ ตอนนี้ผมเล่นไป 10 ชั่วโมงแล้วนะฮะ เพลินจริงนะครับ ยังไงก็สามารถกด search นะครับใน Steam แล้วก็หา Resident Evil RE Verse ได้เลยนะครับ แล้วก็มาลองเล่นด้วยกันเนาะสำหรับวันนี้ครับ เราจะมาเล่นในส่วนของอาวุธชีวภาพกันบ้าง ซึ่งก็อย่างในปกคลิปเลยครับ เพราะวันนี้เราจะมาเล่น Fat Mo หรือว่า Mo ใน Resident Evil ภาค 7 นั่นเองครับ ซึ่งก็เหมือนเดิมนะ ผมได้ทำข้อมูลของสัตว์ประหลาดตัวนี้ไปแล้วใน Evil Diary นะครับถ้าใครยังไม่เคยดูก็สามารถไปดูกันได้นะ แต่ถ้าพูดคร่าวๆเนาะสำหรับสัตว์ประหลาดที่ชื่อว่าโม แต่ก่อนก็เคยเป็นมนุษย์เหมือนกับเราเนี่ยแหละครับ แต่ว่าเผอิญไปสัมผัส หรือว่าไปพบเจอกับไวรัสที่มีชื่อว่า E-Series นั่นเอง ซึ่งไอ้ E-Series เนี่ยมันก็คือเอเวอร์ลินนั่นแหละครับ เมื่อผู้ใดก็ตามที่ไปสัมผัสเอเวอร์ลิน เชื้อไวรัสนี้ก็จะแพร่ไปทั่วร่างกาย เริ่มมาเราอาจจะเห็นภาพหลอนเป็นตัวเอเวอร์ลิน หลังจากนั้นเอเวอร์ลินจะเข้าไปควบคุมคนคนนั้น เพื่อให้คนคนนั้นทำอะไรก็ได้อย่างที่เอเวอร์ลินต้องการ และเมื่อถึงขั้นสุดท้ายครับ ตัวไวรัสจะเข้าไปกลืนกินทั่วร่างกาย และกลายเป็นโมในเวลาต่อมานั่นเองครับสำหรับแฟตโมก็เป็นหนึ่งในนั้น ซึ่งก็มีความสามารถในการระเบิดนะครับ พอพูดถึงความสามารถเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูข้อมูล skill กันสักหน่อย skill กด E ครับ เดือดดาล เมื่อเรากด skill นี้แล้ว มันจะเพิ่มความสามารถ 3 อย่างด้วยกันครับ คือเพิ่มพลังการโจมตี เพิ่มความเร็วในการโจมตี และเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่เป็นระยะเวลาหนึ่งนั่นเอง ซึ่งเมื่อเรากด E อีกครั้งหนึ่งนะครับ มันจะเป็นการพุ่งเข้าไปโจมตีแบบพิเศษ ก็คือเหมือนเอาตัวพุ่งเข้าไปชนศัตรูนั่นแหละครับทำให้ศัตรูล้ม และเราก็สามารถใช้ skill หรือว่าตีต่อได้นั่นเอง ส่วน skill ต่อมาครับ นั่นคือทำลายตัวเองสำหรับตัวแฟตโมเอง มันจะมีความสามารถที่แตกต่างจากโมตัวอื่นๆนะครับ นั่นคือมันสามารถระเบิดตัวเองได้ ซึ่งใน skill เขาได้บอกว่า ตอนแรกระเบิดเราจะไม่ค่อยแรงนะครับ แต่ว่าถ้าเราอยู่ได้นานมากขึ้น กักเก็บพลังงานได้มากขึ้น การระเบิดนั้นจะรุนแรงมากๆ ถึงขนาดที่ว่าเราสามารถ double kill หรือว่า triple kill ศัตรูที่อยู่รอบข้างเราได้เลยนะครับ ประมาณนี้ ซึ่งในลักษณะ gameplay ของเกมนี้ เมื่อไหร่ที่เราตายเราจะกลายเป็นแฟตโมทันทีนะครับ ในกรณีที่ไม่ได้มีแคปซูลไวรัส ก็คือเป็นตัวมาตรฐานที่มี stat อยู่ในระดับปานกลางนะครับ แต่บอกได้เลยว่าถึงแม้ว่ามันจะดูไม่เก่งเท่ากับตัวอื่นๆ แต่ถ้าเราใช้เป็นนี่คือโคตรโหดเลยครับ เอาล่ะ เดี๋ยวผมจะเล่นสัก 1-2 แมตช์ให้ทุกคนได้ดูกัน เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันได้เลยครับ ในที่นี้ผมขอเล่นเป็นเอดาวองนะครับ เนื่องจากว่าตัวนี้เป็นตัวละครที่ผมเล่นแล้วห่วยที่สุดนั่นเองนะครับ คือเล่นได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ซึ่งนั่นจะส่งผลทำให้ผมเนี่ยกลายเป็นแฟตโมได้เร็วมากขึ้นนั่นเอง ไปครับ let's go เริ่มมาเจอแล้ว1คน เจอแล้ว2คน ไป เอ้า ไม่เกิดอะไรขึ้นเลย นี่ เอ้า โดนแย่งครับ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรีบจังโอ้โหทำไมกลายเป็นเนเมซิสเร็วมากฮะ นี่เนี่ยเฮ้ยเอเรนเยเกอร์ว่ะ มีคนชื่อเอเรนเยเกอร์ <laughs> อุ้ยยิง RPG ใส่เลย อันนี้ก็หลบดีจัด ทำร้ายซะหน่อยฮะ ถือว่าเป็นสีสันของรายการ เว้ย อะไร อย่ามาทำนะ เฮ้ยลูกกระสุนหมด มาครับ ได้ละแฟตโม เอาจริงๆแล้วผมไม่อยากจะสู้นะฮะแต่ว่าก็สู้หน่อยเพื่อเป็นอรรถรสของรายการนะครับ <laughs> Everything but อรรถรสล้วนๆ วิ่งเข้าไปหาเร็ว วิ่งอ้อมไปโอ๊ยโอ๊ยไม่นะ ไม่เอ้ยอุ้ยไม่โดนฮะเอ้าแต่โดนกับดักคนอื่น ไม่เป็นไรไม่เป็นไร การที่เราพุ่งไปแบบยิงแบบเขาเรียกอะไรคือตัวแฟตโมอ่ะมันเป็นตัวที่เราไม่สามารถดาหน้าสู้กับมันได้ตรงๆนะครับ ก็คือเราต้องแบบมีทริคเล่นน้อยในการต่อสู้สักนิดเอ้า ตายซะเฮ้ยไม่ตาย หมั่นไส้ส่วนตัวป่ะมา โอเคมีคนกลายเป็นแฟตโมครับหวัดดีฟรอตตี้เซเว่นฟรอตตี้เซเว่นอะไรวะ อย่ามาแย่งนี่มันศัตรูฉัน double kill โอ้โอฮะเอ้ยตัวแตกมันตัวแตกมันระเบิดตัวเองนี่หว่า เราไม่ได้ไปทำอะไรเลย โว้ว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 โอ้โห ซ้ายเจอแจ็คเบเกอร์ขวาเจอเนเมซิส ไม่ใช่เนเมซิสซูเปอร์ไทแรน ไอ้นี่ก็โหดจัง ต่อต้าน โดนหัวหนึ่งนัด อย่าใจเย็นใจเย็นใจเย็น เว้ย ตาย เรียบร้อย กรี๊ดเลย มา โจทย์เหรอโจทย์นักใช่ปะ พุ่งหนึ่งทีครับ หวัดดีแคลร์เรดฟิลโอ้ดำหน่อยเรียบร้อยครับ ฟานมันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รอดเฉยระเบิดเลยระเบิด เรียบร้อยฮะ ระเบิดนี่แรงมากๆครับอย่างที่บอกคือ ให้สังเกตที่ท้องนะครับถ้าท้องเป็นสีแดงเนี่ยคือ ระเบิดแรงโคตรๆนะ ฉะนั้นเก็บให้เป็นสีแดงไว้นะครับ อะไรทำร้ายจิวอ่ะขอดิ <laughs> Quadra kill ได้ยังไงวะไม่รู้เหมือนกันแต่มีคนโมโหมากๆโอ้โหโมโหมากๆโอ้โห โอ้ย ไม่เหลือความเป็นเอด้าแล้วเมื่อกี้ หน้านี้ยับยุยี่ น้อยแน่ น้อยแน่ เอาพลาดแล้วหนู โอ้ย โอ้ยนี่แน่ระเบิดใส่ซะเลย เอเรนเยเกอร์ครับ ทาตะไก <laughs> ต้องสู้ต้องสู้ถึงจะชนะ ไปครับไปต่อเดี๋ยวเราไม่เก็บไม่เก็บ เราจะเก็บแค่สิ่งที่จำเป็นเท่านั้นเต็มเต็ม แต่ วาย พี่เดือดจังอ่ะ ว้าว อะไรกันนะนี่แน่เตะหนึ่งทีโอ้เตะแล้วตายเลยฮะ โอเคผมเริ่มอยากโอ้โหแล้วเขาสู้กันดูเดือดมาก เฮ้ยทำไมยิงไม่โดนเลยฮะ เฮ้ยตาย บ้าน่ะ อุ้ย ไม่เป็นไรเลยแหละ อู้ย กูบัมเบ้กูบัมเบ้โอ้โหอันนี้แบบอยู่ดีก็มาต่อยกันแบบหน้าด้านๆนี้เลย ต่อยกันอย่างนี้พี่ กลับแป๊บกลับแป๊บ กลับอย่างนี้เอ้ยไม่ตาย เนี่ยคือถ้าเจอปืนกลนี่คือสู้ไม่ได้เลยนะฮะ ต้องแบบ ต้องดักดีๆหน่อยอ่ะ เฮ้ย อะไรกันโอ้ย มาได้ไง ไม่ โอเค โหยคะแนนผม203เหมือนกันเลยนะฮะ <laughs> ตั้งใจนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวไปลองเล่นอีกสักตาหนึ่งเมื่อกี้ผมยังเล่นแฟตโมได้ ไม่ถึงใจเท่าไหร่นะครับเอาใหม่ดิรอบนี้ผมเป็นลีออนดีกว่านะฮะ บ้าบ บ้าบ ควักปืนพกขึ้นมา โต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  double kill ดิ ขอ double kill ได้ไหม เกิดอะไรขึ้น ลุมดิ ลุมดิ ลุมมันดิ โดนอะไรวะเนี่ย มีมือที่สามครับ ไอ้นั่นตาย คือแจ็คเบเกอร์ตายเร็วมากเนื่องจากว่าเราระเบิดใส่มันเยอะ อะไรกันโอ้โหความลุมนี้ ได้ ไปเราไปลุอ้าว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  ดำซะหน่อยโอ้ย โหคือเรื่องปิงก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญ บอกเลย ระเบิดใส่เลยสวย ทำไมเราถึงไปเชียร์ฝั่งตรงข้าม กันนะ เอา reload อีกกู เฮ้ย โมโหโว้ย ไป ไล่ล่ามัน แหวเอาเซ โอ้ย โอ้ยระเบิดระเบิดซะเลย ระเบิดไม่เลือกหน้าเลยแล้วกัน รอบนี้ผมทำหน้าที่ได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ฮะ เนื่องจากว่าปัญหาเล็กน้อย ปัญหาที่ผมยิง ผมแบบพุ่งไปหาใครไม่ค่อยได้รอบเนี้ย เออได้แย่ง โอ้ยโอ้ยโอ้โหมาจากไหน มาจากไหน ว้า เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว อ๋อมันดักมันดักมัน ดักมัน เลือกสักตัวโอ้ยทำไมอ่ะ ทำไมถึงอย่างนั้นน่ะ พวกเดียวกันแท้ๆเรา พวกเดียวกันไม่เป็นเรื่องจริง ไป รีบกลิ้งเลยครับเมื่อกี้ อยู่แถวนี้แน่ๆ จัดดิ มันไส้มาก เออ เฮ้ยโอ้โห หิว เฮ้ย เยี่ยม ดูครับผมเล่นแย่แค่ไหน ให้เรื่องมันบอก เวน ตีกันหน่อยมา โอ้โหแล้วเขากดคิวซะเลยฮะ เป็นการแก้ปัญหาที่ดีครับ คือถ้าเราคิดว่าแบบสู้ไม่ได้หรือว่าอะไรไงนะ กดคิวให้เป็นประโยชน์ อย่างนั้นแหละ เขาเรียกว่า ซูดิไซสควอต ไอ้จ้าอัมเดต อัมเดตลาอัมเดตลา ตายคู่ไปดิ โอ้โหความต่างชั้นนี่มันคืออะไรกัน วิ่งสิ <laughs> วิ่งสิรออะไร ผมไม่ยุ่งกับคุณดอก อย่ามายุ่งกับผม อย่ามายุ่งกับผม ตุ้มนั่นแหละ เราหน้าที่ของเรามีแค่ชาร์จรอเวลาครับแล้วก็พุ่งเข้าไปนะแล้วก็เข้าไประเบิดใส่นี่แหละฮะ เทคนิค ที่ดูไม่เหมือนเทคนิคนะฮะ เดี๋ยวรอเฮ้ย ปืนช็อตไฟฟ้า Sparking Shot อุ้ยไม่โดนแฮะ อ้าว what โอเค โดนก็ได้วะ ถือว่าโดนแล้วกันฮะ ผมได้ยินเสียงแบบ สไลด์มาจากไหนไม่รู้ โอ้ชิบหายแล้วกู เฮ้ย โอ้ย โอ้โห โดนลุมอย่างนี้ โดนลุมอย่างนี้ กูควรทำยังไงสิ ควรทำยังไงสิ โอ้ย เอ้า เกิดอะไรขึ้น โห รอบนี้ไม่ได้อันดับเลยฮะ แย่มาก ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เอาจริงๆแล้วอ่ะ คือต้องบอกเลยว่าตัวแฟตโมอ่ะมันไม่ได้ดีเท่าที่ควรครับ คือแนะนำว่าให้เราเก็บไวรัสอย่างน้อยสักอันนึงอ่ะ มันทำอะไรได้ดีกว่า อย่างเช่น นอนแกมมาฮะ นอนแกมมาดีกว่าอยู่แล้ว แจ็คเบเกอร์ก็ดีกว่า ใช้แคปซูลแค่อันเดียวเองนะครับ เรื่องแฟตโมเนี่ย โอ้โห คือหลายๆคนอ่ะ บางคนเกิดมาเพื่อมาตายเลยก็ได้นะ คือแฟตโมแบบเกิดขึ้นมาปุ๊บ กดระเบิดตัวเองแล้วเริ่มเล่นใหม่อ่ะ มันจะไวกว่าและได้แต้มเยอะกว่าครับ ดีกว่าไปเล่นแฟตโมแล้วก็รอจนกว่าแบบถึงเวลาแล้วค่อยระเบิดอะไรเงี้ยเนาะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะ ก็รอดูกันได้เลยครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม